น้องลิซ่าค่ะ ตอนนี้บ่นคิดถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่ทาง The Standard Pop นะคะ ได้มีบทสัมภาษณ์พิเศษกับทางสี่สาว BLACKPINK ก่อนถึงวันแสดงคอนเสิร์ต The Show โดยหนึ่งในบทสัมภาษณ์หลายข้อนะคะ ซึ่งทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยได้ถามถึงน้องลิซ่าโดยตรงว่า น้องคิดถึงอะไรมากที่สุดในประเทศไทย ในช่วงที่เดินทางกลับมาไม่ได้เพราะว่าติดโควิด สิบเก้า ซึ่งตัวน้องเองนะคะก็ได้บอกว่าหนูคิดถึงครอบครัวแล้วก็ชาว BLINK ในไทยค่ะ ความรักแล้วก็พลังบวกของเขาทำให้หนูแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ หนูรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปเจอทุกคนตอนโควิด สิบเก้า จบลงค่ะ อ่า อันนี้ก็มีเด็กน้อยคนนึงนะคะบ่นคิดถึงบ้านที่ไทยแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็แอดขอพูดเรื่อง schedule วันนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเวลาประมาณเที่ยง สามสิบเจ็ด นาที ใครว่าง ใครไม่ติดงานไม่ติดเรียน เดี๋ยวเรามาดูสี่สาว BLACKPINK นะคะ ออกรายการ The Late Late Show กับพิธีกรเจมส์คาร์เดนกันนะคะ น่าจะดูได้ทางช่อง YouTube นะคะทุกคน ซึ่งเขาเป็นรายการทอล์กโชว์ชื่อดังนะคะ ทางโทรทัศน์ในอเมริกาเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวๆของพวกเราก็เคยไปออกรายการเขามาตัวเป็นๆแล้วด้วยนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นทางออนไลน์นะคะทุกคน แต่ใดๆค่ะ เดี๋ยวสาวๆจะมาแบ่งปันเรื่องราวในคอนเสิร์ต The Show นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการแสดงสุดพิเศษสำหรับเพลง Pretty Savage ซึ่งจะออกอากาศครั้งแรกให้แฟนๆได้ชมกันในอเมริกาอีกด้วย ซึ่งพวกเราก็ชมได้นะคะ เป็นการชมแบบผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางช่องเขาอะนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ก็เตรียมมารอพบกับ MENTOR LISA ของพวกเราในรายการ Youth with You Season สาม ได้เลยนะคะ กับ MENTOR LISA อี พี แรก ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่มั่นใจนะคะว่ารายการเขาจะมากี่โมง หรือว่าน้องลิซ่าเนี่ยเขาจะโผล่มาช่วงไหน คือมันก็ต้องดูตั้งแต่แรกนะ ทุกคนเข้าใจใช่ป่ะ ก็ต้องติดตามกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าแอดทราบเวลาที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะคะว่าจะดูรายการนี้ได้ยังไง จริงๆรายการนี้ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ iQIYI สีเขียวๆอันนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปดูในรายการนี้ได้ จริงๆมาดูทางเว็บไซต์ก็ได้อะแต่แอดไม่มั่นใจนะคะว่ามันดูอะไรยังไงอะเพราะว่าตัวแอดเองรับชมผ่านทางแอปพลิเคชันนะ แต่แน่นอนค่ะว่าหากจะดูตัวเต็มทุกตอนอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะต้องเสียเงินสมัครสมาชิกแบบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าแอดจำไม่ผิดเนี่ยที่แอดเคยสมัครไปอะถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน มันน่าจะเดือนละประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทอะไรประมาณเนี้ย แต่พอรายการจบเนี่ยเราก็สามารถยกเลิกสมาชิกได้นะคะ เพราะมันจะเป็นแบบการสมัครแบบเดือนต่อเดือนอะนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าวันนี้ตอนแรกเนี่ยจะสามารถดูฟรีได้แบบเต็มตอนเลยไหม หรือว่าถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ ทราบข้อมูลที่แน่นอนเรื่องการสมัครแอปพลิเคชัน iQIYI อะค่ะ เพื่อที่จะดูรายการ Youth with You Season สาม เนี่ย ก็สามารถแปะข้อมูลให้เพื่อน คอมเมนต์ด้านล่างในคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าทราบเวลาฉายที่แน่นอนอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ให้เพื่อนๆรับรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะ พวกเราจะได้ฟินไปพร้อมๆกันนะคะ